ไง มีใครชื่อซิเมอาไหมฮะ อะ
หนูไงซิเมอา
<laughs> เธอนี่เอง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอฉันอืม
มาวี
อ่า <laughs> หมอหน้าก๊อปปี้ ช่วยถือแป๊บสิ
นึกว่าจะตัวใหญ่กว่านี้ ใช่ ใหญ่แบบใหญ่แต่ก่อน
โอเค พี่สาวเธอฝากฉัน ให้เอาของขวัญมาให้ ส่งตรงจากโมทูเฟทู
โห ไว้ทำไรอ่ะ น้องสาวพี่ พี่
<laughs>
น้องสาวพี่ หนูชอบของฝากพี่
พี่อาจมีของฝากเพิ่มอีกนะ